ยังขี่ไม่จบนะครับ เช้าเราก็ทำงานทั้งวันแล้วครับ ตอนนี้ก็กลับแล้วครับเพื่อน กินเข้าไปแล้วครับไม่เอาตังค์นะครับ ไม่เอากล้วยนะครับจะเอาตังค์ครับ <laughs> ช้างหมดแล้วนะครับเพื่อนช้างไทยบ้านเราก็ฉลาดนะครับ ต่างชาติชาวต่างชาติชอบนะครับเพื่อน ไม่มีแล้วนะจะเอากล้วยเหรอเออจะเอากล้วยเหรอ จะเอากล้วยเลยก็ให้กินกล้วยแล้วไหนไปไหน จะรีบไปไหนมากินกล้วยก่อน มาเลยมาเลยเอากินกล้วยก่อนโอ้จะเอาตังค์ก่อนเหรอ โอ้ตายแล้วเอาไปแล้วครับกล้วยของช้างเอาไปแล้ว กินเข้าไปแล้ว โอ้ ช้างบ้านเรากินกล้วยเข้าไปแล้วครับ ทำให้มันหน่อยนะครับ ต้องทำงานนะครับช้าง